สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเอ่อ A I Literacy นะครับ หรือความรู้ความเข้าใจเรื่องปัญญาประดิษฐ์ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาเน้นเลยว่ามันเป็นทักษะที่แบบจำเป็นมาก ๆสำหรับทุกคนในยุคนี้เลย ไม่ใช่แค่เรื่องของคนทำไอทีแล้ว
ค่ะ ก็คือมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันจริง
ใช่ครับ เราลองมาดูกันหน่อยว่า ข้อมูลชุดนี้เขามอง A I Literacy ว่ายังไง มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไม เอ่อทำไมมาถึงสำคัญล่ะครับตอนนี้
ๆ อืม ถ้าให้สรุปตามข้อมูลนะคะ A I Literacy ก็คือความสามารถที่จะเข้าใจ ประเมิน
เข้าใจประเมิน
แล้วก็เอา เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ได้จริง แบบรู้เท่าทันแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
อ๋อ คือต้องครบเลย ทั้งเข้าใจ ทั้งใช้เป็น แล้วก็ต้องระวังด้วย
ใช่เลยค่ะ เพราะว่า เอ ไอ มันไม่ได้อยู่ไกลตัวแล้วไงคะ มันแทรกอยู่ในชีวิตเราเยอะมาก ตั้งแต่แอปที่เราใช้ฟังเพลง ระบบนำทางบนมือถือ หรือแม้แต่เครื่องมือช่วยทำงานต่างๆ
จริงด้วยครับ
การมีความเข้าใจตรงนี้เลยสำคัญมาก ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว แต่แบบว่าจำเป็นต้องรู้เพื่อปรับตัวเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นทักษะพื้นฐานใหม่ที่ต้องมีกันทุกคน ทีนี้ในข้อมูลที่เราดู มีการแจกแจงองค์ประกอบสำคัญสำคัญไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอยู่ สาม ส่วนหลัก
ครับ ส่วนแรกก็คือความเข้าใจพื้นฐาน อันนี้คือต้องพอรู้ภาพรวมก่อนว่า เอ ไอ คืออะไร มันทำงานยังไงคร่าว
ๆ อืมอืมพื้นฐานเลย
ๆ มีประเภทอะไรบ้างที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่าง Machine Learning ที่มันเรียนรู้จากข้อมูล
ค่ะ หรือ Deep Learning ที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยที่ใช้กับพวกรูปภาพ เสียงอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ การเข้าใจพื้นฐานตรงนี้มันสำคัญยังไงต่อครับ
ก็มันเป็นฐานให้เราไปต่อในส่วนที่ สอง ไงคะ ที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลยคือทักษะการประเมิน
ทักษะการประเมิน
ค่ะ คือไม่ใช่แค่ใช้ เอ ไอ เป็นอย่างเดียว แต่ต้องสามารถมองออกด้วยว่า ไอ้ผลลัพธ์ที่ เอ ไอ มันให้น่ะ มันน่าเชื่อถือแค่ไหน มันมีข้อจำกัดอะไรบ้าง หรือแบบมันอาจจะให้ข้อมูลผิดๆได้ในสถานการณ์ไหนบ้าง
โอ้โหจุดนี้น่าสนใจมากครับ แสดงว่าแค่รู้ว่ามีเครื่องมือ เอ ไอ ให้ใช้เนี่ยยังไม่พอ แต่ต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์สิ่งที่ เอ ไอ ให้มาด้วย เหมือนต้องมีวิจารณญาณคอยกำกับตลอดเวลา
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องมีวิจารณญาณ
แล้วส่วนที่สามล่ะครับ
ส่วนที่ สาม ก็คือการใช้งานจริงในทางปฏิบัติ อันนี้คือการเอาเครื่องมือ เอ ไอ มาใช้ให้เกิดประโยชน์จริง
อ๋อ อันนี้หลายคนน่าจะเริ่มคุ้นแล้ว อย่าง ChatGPT ที่ช่วยเขียนช่วยสรุป
ๆ ใช่ค่ะ หรือเครื่องมือ เอ ไอ อื่น ๆ ที่มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์อะไรพวกนี้
ครับผม แล้วในการใช้งานจริงนี่ มีทักษะอะไรที่ข้อมูลเขาเน้นเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ที่เชื่อมโยงกันมาก ๆ แล้วข้อมูลก็ชี้ให้เห็นเลยคือ หนึ่ง. การคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking
การคิดเชิงวิพากษ์
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่รับคำตอบจาก เอ ไอ มาเฉยๆอะค่ะ แต่ต้องรู้จักตั้งคำถามกลับไป ประเมินความสมเหตุสมผลของคำตอบ คือไม่เชื่ออะไรง่าย
อืม ต้องสงสัยต้องตรวจสอบ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกทักษะที่ถูกพูดถึงเยอะมากในข้อมูลคือการออกแบบคำสั่ง หรือที่เรียกว่า prompt engineering
อ๋อ prompt engineering นี่เอง ได้ยินบ่อยมากครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะ ในการสื่อสารกับ เอ ไอ ว่าเราจะตั้งคำถามหรือสั่งงานยังไง ให้ เอ ไอ เข้าใจแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ตรงกับที่เราต้องการมากที่สุด
ยิ่งสั่งชัดเจน แม่นยำผลก็ยิ่งดี
ถูกต้องค่ะ
ฟังดูแล้วการจะใช้ เอ ไอ ให้เก่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวเลย แต่เป็นเรื่องของการสื่อสาร การตั้งคำถามที่ฉลาดด้วย เหมือนเราต้องเรียนรู้วิธีคุยกับ เอ ไอ ให้รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันคือการทำงานร่วมกัน แล้วก็มีอีกส่วนที่ข้อมูลย้ำตลอดเลยคือความเข้าใจเรื่องข้อมูล
ข้อมูล
ค่ะ เพราะ เอ ไอ มันเรียนรู้และทำงานจากข้อมูล ถ้าข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปมันมีปัญหา หรือมีอคติแฝงอยู่ ผลลัพธ์มันก็ย่อมมีปัญหาตามไปด้วย
อ๋อ หลักการเดิมๆเลย ขยะเข้าขยะออก
ใช่ค่ะ ยังใช้ได้เสมอเลย
แล้วในแง่การนำไปใช้ล่ะครับ ข้อมูลพวกเนี้ยให้ภาพว่าเราเอา เอ ไอ literacy ไปใช้ประโยชน์ด้านไหนได้บ้างครับ
โอ้โห กว้างมากค่ะ ตั้งแต่เรื่องการศึกษาเลย ช่วยให้นักเรียนนักศึกษาหาข้อมูลทำรายงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น
ครับ
ในโลกการทำงานนี่ก็ช่วยเพิ่ม productivity ได้เยอะ ลดงานที่มันซ้ำๆซากๆลงไป หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น ถ้าเรารู้จักใช้เครื่องมือมันอย่างถูกต้องนะคะ
อืม ฟังดูมีประโยชน์รอบด้านเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็คงต้องใช้อย่างมีความรับผิดชอบด้วย แม้เพราะวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องจริยธรรมโดยตรง แต่การประเมินเป็นนี่น่าจะช่วยได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ การมีทักษะประเมินที่ดี การคิดเชิงวิพากษ์ มันจะช่วยให้เราตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการใช้ เอ ไอ แล้วก็เลือกใช้มันในทางที่เหมาะสม ในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้น เป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า จากข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้เนี่ย หัวใจจริง ๆ ของ เอ ไอ literacy มันคืออะไรกันแน่ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ความรู้ทางเทคนิคลึกๆ อย่างเดียว แต่เป็นเอ่อความสามารถแบบองค์รวมเลยนะครับ ทั้งเข้าใจประเมิน และก็ประยุกต์ใช้ เอ ไอ ได้อย่างคล่องแคล่ว รู้เท่าทัน
ใช่ค่ะ
เป็นทักษะสำคัญในการใช้ชีวิต การทำงานในโลกยุคใหม่นี้จริง
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องของการปรับตัวแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ซึ่งในข้อมูลก็ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาตัวเอง เช่น การที่เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติจริงด้วย เพราะเทคโนโลยีมันไปเร็วมาก มันไม่หยุดนิ่งเลย
ๆ จริงครับต้องตามให้ทัน
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า ในขณะที่ เอ ไอ มันกำลังพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วขนาดนี้ ตัวเราเองล่ะคะ ทั้งในฐานะปัจเจกบุคคล แล้วก็ในฐานะสังคมโดยรวม เรากำลังปรับตัวและเรียนรู้ได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนี้แค่ไหน